สวัสดีเจ้าวันนี้พามากิน พามาดูของกินที่กาดหลวงยามแลงยามค่ำคืนเนาะปะโถบรรยากาศยามแลง ไข่ตุ๋นเจ้านี่อร่อยนะวังสิงคำแต่เปิ้นมาขายเป็นรถเลยนะซื้อไปบ้านสักถุง นี่มีเมนูอย่างเพิ่ง ไก่ตุ๋น ต้องซื้อไปบ้าน ว้าวเอากลับบ้านหนึ่งถุงนะเจ้า ลูกค้าเยอะ เส้นเล็กไก่ตุ๋น อร่อยร้านนี้
ใส่ถ้วยใช่ไหม
ต้องเอากระใส่ถุงปิ๊กบ้าน
ได้ครับผม
ค่ะ นี่ทำขายแบบนี้เลย โอ้ นี่ถ้วยอะไรคะ สามสิบบาท ไก่หมดละกะ
ไก่หมดครับ
น้ำแห้งละ น้ำลวกแห้งละนี่ปรุงแบบนี้เลยไข่ดิบเจ้านี่ล้ำที่เคยไปกินเป็นสาขาเดียวกันเนาะ
แม่นครับผม
อ่าแถวสะพานนวรัตน์ ใช่ เป็นร้านใหญ่เลยนั่งกินแต่นี่มันมีรถมีกี่กันคะขาย
มีมีสองครับ
สองคันแต่โชคดีเนาะได้มาเจอที่กาดหลวง ขอมาชิมเพราะว่าเคยกินละอร่อยมากว้าวของเราใส่ถุงเจ้า นี่ของคุณป้าได้แล้ว นี่ก็มี ของหอมเอาก่อนของหอม ปลาหมึกปลาหมึก ของหอมไปฝากเบียร์ทิพย์ดีกว่า แม่เอาอันนี้ ปิ้ง
ไอเนี่ยเหรอเบียร์
ไหนอ่ะฮึในว่ามันกิน
เสีย
เออเอ้ย คนมากินจะเอาละแฮะอันนี้ไม้ตะไดเจ้า
ไม้น้อยห้าไม้ใหญ่สิบเจ้า
โอ้นี่ใหญ่นะพี่
อันนี้ไงเนี่ยกับเจ้าพี่สิบบาท
สิบบาท อันนี้หอมดี นอมีหลายอย่างเลยนะคะนี่อุดหนุนกันได้ ว้าว ฝั่งนี้ก็จะมี อาหารเหนือขายไม้ใหญ่เลย ปิ้งกินกันสดๆได้เลย หอมๆเลย ไปลืมว่าก๋วยเตี๋ยวเด้อสั่งไว้กิน
ได้ละ
ใกล้ละใกล้ละ หอมหอมปลาหมึกหอมหอม นี่นะคะโซนตรงนี้เลย นี่อยู่ทางเข้าเลยค่ะ ทางนู้นก็จะขายผลไม้เนาะ ดอกไม้ แล้วก็มีอาหารตั้งไหนพุ่นเนาะ ของเราของเราได้ละ ว้าวได้แล้ว หอมๆเลย เจ้าเอาไม้ออกเลย สามสิบบาท ของกินเล่นเนาะ ขอบคุณค่ะจ่ายแล้วเนาะ ไปค่ะ ชิม ฮ้อนๆเลย อืมเหม็นหอม <laughs> กลิ่นปลาหมึกเนาะอร่อยมากขอบคุณค่ะ หวานหวานค่ะเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวหอมเหรอสามสิบ อืม เจ้า เริ่มเดินก็ได้แล้วเจ้าสองอย่าง นี่มาเจอคุณลุงขายของกินพื้นเมือง ก็ข้าวถุงลุงเบิร์ด หลายอย่างเลยเนาะลุงเนาะ นี่ผี
อืมจะน่ากินเนาะเนาะ
เนี่ย อ่ะอุดหนุนอุดหนุนหนึ่งถุงขายถุงตะไดเจ้า
สามสิบ
สามสิบเลยนะคะนี่ราคาพิเศษนี่แกงผักหวานมีแล้วเนาะ แกงผักหวานใส่ปลาแห้งอืมขายทุกวันเลยมาเมื่อใดก็อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่แกงอย่างคะ อย่างก็
แกงเทโพ
หมูเทโพ
เทโพ น้องเอาต้มจืด อันเนี้ย
อย่างก็เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่แกงเจ้า
อาหารใต้อาหารใต้
ไทยปลา
แกงไตปลาลาบอีสานแล้วก็ต้มยำทะเลปะทุก
เออแกงไตปลาแม่นละอันนี้ลาบ
มากินคุณลุง
มีแกงกับน้องใหม่แต่แกงโป๊ะเยอะ
เยอะมาก
ไอ้นี่เป็นหูหมูนี่เจ้าใดเจ้า
ราคาเดียวกันหมด
ว้าวนี่
เอียง
สามสิบบาทเนาะ มากินพวกมะเจ้าค่ะ เอากะ เอาเลยเอาข้าวให้น้องถุง น้องพีเอาอย่างจ้ะ
เปี้ยนเลยเหมือนกันครับ
ยำหนูเนาะยำหูหมูหนึ่งถุง
มันมียำหมูอย่างก็หูหมูกับอันนี้ลาบลาบก็คืออันเนี้ย
หูหมู ลาบอีสานเนาะ
อันเดียวกันเนี่ย
ดูดูสามสิบใหญ่ใหญ่ ขายมาหลายปีแล้วเนาะคะ
ครับ
โอ้
มีอะไรอีก
เอาข้าวหนึ่งหูหมูหนึ่ง นี่มาอุดหนุนคุณลุงพาหลายครั้งยังไม่ได้ลองลิ้มชิมรสคุณลุงทำเองกะคะ
ก็คุณป้า
โอ้
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ
แต่ก่อนอยู่กาดต้นลำไย
ปัดทุ มันก็ บีจำได้
ก็เนี่ยกาดต้นลำไยก็นี่บนเป็นป้ายติดเจ้า
อ๋อกะ <laughs> อ๋อนี่ไง <laughs> นึกว่าพีพีรู้ลุงเบิร์ต หลังตลาดต้นลำไยไม่มีสาขากลางคืนขายตลาดนี่เลยเนาะ
อันนี้
ใช่ค่ะแล้วข้าวสวยก็
มีอะไรอีก
แค่เนี้ยครับ
ข้าวสวยหนึ่งเนาะ
ไม่มีครับ
เมาข้าวเนาะโอเคหกสิบบาทขอบคุณค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะเจ้าช่วงนี้กับมีสตรอเบอรี่ส้มเนาะเยอะ มะม่วง ลูกพลับ นี่นะคะพาไปดูโซนของกินเนาะ ว้าวม่วงกันยาขนาดนี้ น้ำดอกไม้อะ ไข่นกกระทา นี่มะม่วง น้ำปลาหวานขนมดู ยำข้าวฟืนนะคะนี่ว้าว นี่ฝั่งนี้จะมีลูกชิ้นปิ้ง กล้วยปิ้ง ไร้เมล็ดเดี๋ยวแวะมาซื้อ นี่ มีของขายทุกอย่างเลยนะคะทั้งของคาวของหวานผลไม้เนาะ หูมีเขียดนะ
ก็น่ากินประจ้างอ่ะบ่เคยกิน
<laughs> ผีมากะ เขียดเขียดเขียดทอด นี่ นอนไหมอร่อยนะเนี่ย นี่อันนี้โซนของทอด โว้ เพลงดังนะคะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ เอาได้ นี่นี่ลำอันนี้อันนี้ปีชอบกินอันนี้ค่ะ
พี่จะเอานี่ไหมหรอเท่าไหร่
จ้าสองไม้ น้อง
คืออย่างอ่ะ
เพียวเลย ลูกชิ้นเป็นไก่เนาะ นี่ของคุณ
พี่สรุปแฮมบ่มีแต่กะ
ป้าอร่อยหมด เอาเลยจ้าน้องพีเต็มที่ ขอโทษเดี๋ยวไปกินขนมเส้นอยู่ รู้ว่าไปกินละ
อันนี้เป็นทอบเอียง
ทับทับทับ โอ้ผี ป๋า
โหหมูนี่น่ากินกว่า
อืมอืมอืม
กับข้าวไหมครับไปดูก่อนได้เลยครับ
ว้าวไส้กรอกอีสานขอโทษนะใส่น้ำปูแต่เนาะ ยำหน่อใส่น้ำปู กำลังจะตากขายเป็นถุงเป็นถุงแล้วไหมเนาะ ว้าวโอ้ตากแล้ว
นี่ไง ตลาดซาบาระ มีออง
หลายรอบแล้วเนาะ มีอ่องปูด้วยนะคะ
หมูมีไก่เจ้า
หนังไก่ทอดก็มี
อ้าวลูกค้ามามาเหมาให้หมด
<laughs>
จะอีมันก็ขนาด
ข้าวราดแกง
ไหนดีคะเลือกดูก่อนเลยค่ะ อะไรดีคะ
อร่อยอร่อยทั้งนั้น หัวโถผี ต้องควันแบบนี้ต้องควันแบบนี้
โอ้ ตายเอี้ยมรสุมมาได้
<laughs> แบบนี้สิอร่อยดูดูดู ว้าว หมูยะหมูปิ้งนี่น่าอร่อยนะพี่นะกินผูก ซื้อหมูปิ้งสักหน่อย นี่นี่นี่ไม้เท่าไหร่คะ
อันไหนจ้าหมูปิ้งเป็นไม้ห้าบาทค่ะ
หมูปิ้ง อ่ะ
เป็นชิ้นห้าสิบห้า
เอาตัวใด
เอา
มีไส้ตัวนะ
จ้าไส้ชิ้นละสามสิบขอบคุณค่ะ
โอ้ไส้ ว้าว เอาไม้ไม้น้อยๆให้พี่กับอันนี้อันนี้ไก่นะคะ
จ้ะไม้อันนั้นเป็นไก่ไก่ไม้สิบหมูไม้ห้าจ้ะ
เอาตัวใดเจ้า
หกไม้ก็ได้
พี่เอานี่หกไหม
น่ากินมาก
เจ้า
เอ๊ะ
หกห้าสามสิบบาท โอ้ ปะโทษนี่น้ำน้ำพริกกับมะม่วงอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างมาดำ
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำอ้อยค่ะ
ว้าว
อันนี้ปลาร้าดิบเป็นตัวเป็นตอน
ปลาร้าดิบ
เป็นตัวเป็นตอนตัวเป็นตีน
เจ้า อันนี้เป็นตัวเป็นตอนเจ้าเผ็ดเค็ม อันนี้ปลาร้าสุก อันนี้กะปิเผา
ว้าว
อันนี้เป็นน้ำน้ำปลาหวาน
ปลาโท โอ้โท
น้ำปลาหวานนี่เป็นเป็นกุ้งกุ้งเลยเจ้า
เอาแบบเอาแบบ เอานี่อันนี้ไม่อันนี้ไม่เผ็ดเนาะอันนี้ให้ถุงหนึ่งมะ
เอ่ออันนี้ไม่เผ็ดเจ้า อันนี้ไม่เผ็ดเจ้าเป็นกุ้งกุ้ง
เอามะม่วงแบบไม่เปรี้ยวมากค่ะ
ไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยว
เอามัน
สีเหลือง
หวานหรือมันคะ
นะคะ
เอามันเปรี้ยวหวานนี่สีสีเหลืองเหลืองนี่เปรี้ยวไหมคะ
ใช่ เปรี้ยวหวาน
ใช่ชุดเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบจ้า
ชุดละสามสามสิบบาทจ้า
นี
มีจิ้ม่ตัวเหรอกะติดติดแมส
ชิมชิมพี่
เจ้าชิมเจ้า
อยู่
ชิมดูก่อนได้เลยเจ้า
ว้าว
มันแบบตัวต่าง
ชิมฟรีเจ้า
ชิมให้ดูหน่อย
ประกอบอันนี้ประกอบ
เซียน
อันนี้ชิมมาได้นะ
เสี่ยง
ชิมมาได้เจ้า
ขนาดจิ้มบ่ได้ฮะ
กุ้งใหญ่
กุ้งตัวใหญ่
อืม อืม
ชิมได้เลยค่ะ
เอาละมาลองมา
เอาเลยเจ้าชิมเลยเจ้า
เอ่อเอาเลยค่ะ
กรอกน้ำนะ
ชิมได้เลยค่ะ อันนี้ปลาร้าสุก อันนี้ปลาร้าดิบ
มา
อันไหนดีคะ
สามสิบสามสิบมาเลย
สามสิบเจ้า
เหมาะ
น้องบัวก้าพีอาร์ตัวเดียวก่อน
ขอบคุณค่ะ จ้าเอามะม่วงจ้าขอบคุณนะคะ
จ้า น้ำพริกผักลวกนะคะนี่ โอ้ของหวานพี่ ของหวานมาเป็นลำรสอีกเลยพี่ชอบกินอยู่ห้องเฮ้ยตาย หมดเนี่ย
โมโหน้องจอบนี่
พี่ชอบอันนี้วุ้นมะพร้าว
แอร์มันหนอกจะเนาะ
ดะ
<laughs>
<laughs> ฉันคงนี่นี่พี่เป็นลูกเลย
อันนี้พี่เคยซื้ออยู่ลำอยู่เจ้าเนี่ย
วุ้นมะพร้าวเดี๋ยวเราวกมาซื้อเนาะบะหมี่มือกำดู
ร้อนครับ
ขนมครกร้อนๆเจ้าเดิมเจ้าอร่อยค่ะเอาไส้หวาน หนึ่งชุดค่ะเพราะข้าวโพดเนาะ มีไส้อย่างพ่องคะ
มีข้าวโพดต้นหอม
ข้าวโพดต้นหอมเนาะ
มีอะไรครับ
คุณแม่ทำอร่อยมากเอาแต่ข้าวโพดค่ะอันนี้มีข้าวโพดเนาะ ชอบกินไส้หวานชุดยี่สิบห้าบาทเนาะแม่เนาะ ว้าวขายที่เดียวเหรอคะแม่ อ๋อขนมครกชาววัง มีร้านเดียวเนาะโอ้เพิ่มเตาหลายเตาเลยเนาะแสดงว่าขายดิบขายดีนะคะ นี่ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ร้อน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 ตัดเป็นอันเป็นอันเลยเนาะแม่เนาะ ครับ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  ขายตั้งแต่แรงเลยนะแม่เนาะ
เจ้า
เอารอมันเย็นแป๊บหนึ่ง
หกโมงเย็นมา
หกโมงเย็นขายเรื่อยๆเนาะ
เที่ยงคืนค่ะ
หมดถึงวันเนาะ
เจ้า
โอ้ นี่นะคะมาอุดหนุนได้มีร้านเดียวนะเจ้า ฝั่งนี้ก็มีหมาล่านะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปเอาลูกชิ้นปิ้งเจ้าอร่อยของเราเนาะนี่ นี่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 คุณป้า เจ้าอร่อย ได้แล้วโอ้โห เจอร้านไอติมสวยมาก
จ้า
ขายที่ไหนพ่องคะ
ขายถนนคนเดินเสาร์อาทิตย์
โอ้ดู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 ร้านแบบนี้เลย น่ารักมาก สั่งแล้วกันน้องผี
หวานรสนะคะ
ไอติมมะพร้าวเหรอคะ
กะทิค่ะกะทิกับใบเตย
ว้าวขายอันตรายเจ้า
อันละซาวเจ้า
สาวบาท
ใส่ถั่วก็เจ้า
บะไก่เจ้า
โอ้ ใส่เป็นนิตนะเป็นกลวยอ่าใบตองชิมให้ดูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ วันนี้ก็มาดูของกินที่กาดหลวงนะเจ้าแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเนอะวันนี้ก็ไปละเจ้าสวัสดีเจ้า